สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอแนะนำการใช้งาน สื่อการเรียนรู้ภาษาอังกฤษตามโครงการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษของครู และบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานใน ห้า ภูมิภาค ซึ่งวิดีโอนี้ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นตัวช่วยสำหรับคุณครูในการจัดการเรียนการสอนให้ง่ายมากยิ่งขึ้น และหากไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถกลับมาย้อนดูได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้คือคลิปที่ สาม แนะนำการใช้งาน ChivoxExam ต่อจากคลิปที่ หนึ่ง และ สอง แนะนำการใช้งาน Pangea และ English Galaxy หากคุณครูท่านใดยังไม่ได้ชม ก็สามารถไปย้อนชมได้เลยครับ สื่อ Chivox เป็นสื่อประเภทโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งใช้งานลงบนระบบปฏิบัติการ Windows โดยเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบทักษะการฟัง การพูด การอ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเพื่อใช้วัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ระบบปฏิบัติการของ Chivox จะต่างจาก English Galaxy คือต้องดึงข้อมูลผ่านระบบเก็บข้อมูล UUGala แต่ที่เหมือนกันคือใช้ username เดียวกัน คือจาก Pangea ซึ่งโปรแกรมจะมี สอง เวอร์ชัน ประกอบด้วยของครูและของนักเรียน บทบาทหน้าที่ของครู คือ ดึงชั้นเรียนจาก Pangea ที่ต้องการทดสอบเข้าสู่ระบบ UUGala แล้วมอบหมายให้นักเรียนสอบตามบทเรียน โดยในขั้นดึงนักเรียนผ่านระบบ UUGala นี้ทางทีมงานได้อำนวยความสะดวกให้คุณครูแล้ว คุณครูจะมีหน้าที่ไปเลือกข้อสอบและเปิดสอบตามวันเวลาได้เลย ในคลิปนี้เราจะมาเริ่มแนะนำการกำหนดแบบทดสอบ โดยครูเป็นผู้จัดการชั้นเรียน เริ่มจากคุณครูติดตั้งโปรแกรม Chivox ลงในคอมพิวเตอร์ที่ต้องการ แล้วล็อกอินเข้าสู่ระบบ โดยขั้นตอนการล็อกอิน คุณครูต้องเปิดเบราว์เซอร์ Pangea ไว้คู่ขนาน แล้วกดล็อกอินใน Chivox ด้วย Pangea เป็นการใช้ฐานข้อมูลเดียวกัน หลังจากล็อกอินเข้าระบบแล้ว กดเลือก Class Practice จะปรากฏหน้าจอการเลือกแบบทดสอบ ให้กดเลือก Create หลังการเลือก Create แล้วจะเป็นกำหนดแบบทดสอบ จะมีหน้าจอปรากฏให้ใส่ชื่อแบบทดสอบ เลือกชั้นเรียนที่เกี่ยวข้องที่จะให้ทำแบบทดสอบ และเลือกแบบทดสอบจากระบบ เมื่อเลือกแบบทดสอบได้แล้ว ให้กด Start เพื่อเริ่มต้นการทำแบบทดสอบให้กับชั้นเรียนที่เลือก จากนั้นจะปรากฏให้เลือกเมนูการตั้งค่าข้อสอบโดยสามารถเลือกให้ระบบทำการสุ่มให้ หรือเลือกด้วยตนเอง จากนั้นให้เลือก Connecting เพื่อทำการเปิดระบบให้ผู้เรียนได้เข้าใช้งานแบบทดสอบผ่านไปยังระบบ เมื่อผู้เรียนทำการทดสอบครบทุกคนในชั้นเรียนแล้วระบบจะแสดงสถานะเป็น Finish เมื่อผู้เรียนทำแบบทดสอบครบทุกคนแล้วสถานะของแบบทดสอบจะปรากฏเป็น Finish และไปแสดงผลยังเว็บไซต์ในการรายงานผลของการทดสอบ คือ UUGala ซึ่งสามารถศึกษาการใช้งานได้ในหัวข้อ UUGala ในส่วนของ ChivoxExam สำหรับนักเรียนที่จะเข้าสอบ หลังจากถูกติดตั้งเข้าสู่คอมพิวเตอร์ที่จะสอบแล้ว ข้อจำที่ต้องคำนึงคือ ต้องใช้การเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi หรือ LAN ในวงเดียวกัน เมื่อกดเลือกไอคอนของโปรแกรม ChivoxExam สำหรับนักเรียน และทำการกรอกข้อมูล username และ password แล้วจะปรากฏหน้าจอการเชื่อมต่อ ไอ พี address เดียวกัน ให้ทำการรอการเชื่อมต่อไปยังเซิร์ฟเวอร์ แล้วรอคุณครูกดเลือกตกลง เมื่อคุณครูกดตกลงเพื่ออนุมัติการเข้าทำแบบทดสอบแล้วนักเรียนจึงจะสามารถเข้าทำการทดสอบได้ เมื่อดาวน์โหลดข้อสอบเสร็จสิ้นก็สามารถเริ่มทำแบบทดสอบได้ เมื่อทำข้อสอบเสร็จสามารถกดดูวิเคราะห์ข้อสอบเพื่อดูการวิเคราะห์ผลการสอบของผู้เรียนได้ว่าขาดตกบกพร่องตรงไหน แล้วตอนนี้นักเรียนก็จะทำแบบทดสอบคู่ขนานไปกับการจัดการเรียนการสอนตามโครงการเป็นที่เรียบร้อย หากคุณครูท่านใดมีข้อสงสัยสามารถติดต่อประสานกับทีมงานผ่านช่องทางไลน์ได้เลยนะครับ